อ้าว ลูกชายแม่ตื่นแล้วเหรอ ลูกชายตื่นแล้วเหรอครับ ตื่นแล้วเหรอ ปลุกแม่แล้วหนูทำไมแบบ ปลุกแม่แล้วทำไมหนูไม่ตื่นนะลูกฮะ <laughs> อะไรนี่จับโดนกันไหมโดนกันไหมโดนมือโดนมือกันหน่อย ครับ ทำไมหนูปลุกแม่แล้วหนูไม่ตื่นนะลูก หนูปลุกแม่ไม่ใช่หรอ แม่นอน <laughs> แม่นอนอยู่หนูปลุกแล้วทำไมขาเป็นอย่างเงี้ยน่าสงสารนะเธออะ อะ ปลุกแม่นะแม่ ปลุกแม่แล้วตัวเองหลับนี่มันน่ารักแท้ ลูกใครเนี่ย ครับ ครับ ลุกมา ลุกมาไปกินน้ำโอเคไป เอาหลุด <laughs> ทำไม โอ้ยโนน่าสงสารแท้ตัวก็เล็กนิดเดียว ไม่ใส่ก็ไม่ได้กลัวไปไหนแล้วไม่รู้ เดี๋ยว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 อ่ะไป กินอะไรกินอะไร วิ่งไปกินน้ำนะคะทุกคน ไปแล้ว มาไปกินน้ำก่อน เอ๊ะดูท่านั่ง อันนี้เขาเรียกท่านั่งกินน้ำหรอมันใช่หรอ มันเป็นท่านั่งกินน้ำแบบนั้นเหรอลูกมิวมิว มิวมิว มิวมิวแม่เตะน้ำหนูหกเนาะเปลี่ยนน้ำให้ใหม่ โอ้โห แก้มจะลงมาอยู่ในน้ำแล้วข้างนึง แล้วท่านอน แล้วท่านั่งกินน้ำ คือคางนี่หมดนะทุกคนนะคางนี่ลงไปอยู่ในน้ำนะ อ่ะ ขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอพอแล้วเหรออาหารล่ะ อ๋อ อาหารนะ มากระโดด กระโดดไม่หมดใช่ไหมมาเช็ดมาเช็ดปากกับ เช็ดคางมาลงมา นี่มันคืออะไร มาเช็ดคางกัน มานี่เลยตัวดื้อตัวดื้ออยู่ไหน เพิ่งตื่นบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ จริงจัง จริงจังมาก จริงจังมาก เมียว โอ้ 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 จริงจัง จริงจัง โอ้ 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 โอ้โห โอ้โห เสร็จ เสร็จแล้ว <laughs> หนูตายคาที่เลย โอ้ โอ้โห หนูตายคาที่เลย เสร็จแล้วหนูตายคาที่เลย